พลวัตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวในสังคมไทยที่เห็นชัดเจนในปัจจุบันคือ การปรับเปลี่ยนจากครอบครัวใหญ่ไปสู่ครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น บวกกับวิธีการดำเนินชีวิตของคนไทยที่เต็มไปด้วยการเผชิญการแข่งขันที่สร้างแรงกดดันพอสมควร อีกทั้งทัศนคติของคนยุคใหม่ได้เปลี่ยนไป คือแต่งงานช้าลงหรือเป็นโสดมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้คนส่วนใหญ่หันมาสนใจเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้น
ค่ะเลี้ยงอยู่ค่ะ
เลี้ยงกี่ตัว
ตัวเดียวค่ะ
มีแมวค่ะ แมวอย่างเดียว
ก็มีสุนัขครับ
มีตัวนี้แล้วก็ที่บ้าน
คือเขาเป็นสายพันธุ์เล็ก เพราะฉะนั้นเขาจะกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารถาดอะค่ะ ก็ วันหนึ่งก็ประมาณ2ถาดอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติจะให้กินปลาก็หมดพวกโครงไก่เพราะว่าเขากินเยอะมากครับก็มื้อหนึ่งก็กินประมาณ2โครงแล้วครับ
เนื่องด้วยการเลี้ยงสัตว์เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจที่สามารถช่วยผ่อนคลายความเหงาและลดความเครียดที่เกิดขึ้นให้ลดน้อยลงได้ และด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของสัตว์เลี้ยงก็ได้ผูกใจคนเลี้ยงจนต้องให้ความสำคัญและดูแลเอาใจใส่เป็นเสมือนหนึ่งสมาชิกในครอบครัว จึงไม่น่าแปลกใจที่ตอนนี้ธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้เกิดขึ้นมากมายเช่นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์โรงพยาบาลอาหารสัตว์รับตัดแต่งขนของใช้กระจุกกระจิกไปจนถึงบริการที่ผสมผสานสิ่งที่มีอยู่เดิมให้แปลกใหม่ยิ่งขึ้นเช่นเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงอาทิสุนัขหรือแมวดีไซน์แปลกใหม่ร้านสปาหรือคาเฟ่ที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงแสนรักเข้าด้วยได้รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรเป็นต้น มาตรฐานและคุณภาพของสินค้าและการบริการเนื่องจากเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตดังนั้นมาตรฐานและคุณภาพถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ลูกค้าหรือผู้เข้ามาใช้บริการเกิดความพึงพอใจสูงสุดและมีความเชื่อมั่นในระยะยาว นอกจากนี้ในส่วนของพนักงานก็ควรจะมีประสบการณ์ความชำนาญและการเอาใจใส่ในรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนอย่างมากอีกทั้งควรจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงต่อพฤติกรรมสัตว์เลี้ยงที่แตกต่างกันและมีความช่างสังเกตต่อพฤติกรรมสัตว์เลี้ยงระหว่างปฏิบัติงานอยู่เสมอ นอกจากนี้อาจจำเป็นต้องจัดคอร์สอบรมพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการให้บริการอย่างสม่ำเสมอ สำหรับผู้ประกอบการไทยธุรกิจสัตว์เลี้ยงเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจแต่สำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่จะเริ่มต้นธุรกิจก็ควรมีการศึกษาและพิจารณาถึงจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของการดำเนินธุรกิจเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับประกอบการในการตัดสินใจลงทุนและการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจในระยะยาวต่อไป
ร้านขายอะไรมั่งคะ
ก็จะเป็นเสื้อรัดอกนะคะ พร้อมสายจูงนะคะ ก็จะเป็นเข้าเซตกัน ก็ออกแบบดีไซน์เองนะคะ
ตัวที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพวก กำจัดเห็บหมัด ที่มันเป็นปัญหากับผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะตัวนี้จะดีที่สุด
ส่วนใหญ่ลูกค้าในร้านนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ส่วนหลักๆ ก็จะมีเป็นยอร์กเชียร์เป็นชิวาวาปอมเมอเรเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็ขายดีนะคะ ดีค่ะ ก็ลูกค้าก็เข้ามาแวะเข้ามา แล้วก็รู้สึกลูกค้าจะมีทั้งต่างชาติ ค่อนข้างเยอะ นะคะ
มีลูกค้าประจำค่ะ แล้วก็มีการแบบซื้อตัวเดิมแบบเดิมเก่าแล้วก็ซื้อแบบเดิมก็มีหรือว่าอยากจะเพิ่มแบบเขาก็มี คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบทุกแบบอะ
จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่า ภาพรวมของธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่เติบโตขึ้น เป็นไปตามพลวัตของสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมของคนในสังคม ดังนั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวอยู่เสมอ ก็คือการศึกษาถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในช่วงเวลานั้นๆ อย่างสม่ำเสมอ อาทินิยมเลี้ยงสัตว์ประเภทไหน ต้องการสินค้าและบริการแบบใด ติดตามข่าวสาร กระแสหรือเทรนด์ที่ได้รับความนิยม เพื่อนำมาต่อยอด หรือปรับปรุงพัฒนาสินค้าและบริการ ให้ตอบรับความต้องการของลูกค้าให้ทันสถานการณ์ การเปิดตลาดด้วยกลยุทธ์ที่ดึงดูดผู้บริโภคมีส่วนอย่างมาก ที่จะช่วยให้ลูกค้ารู้จักธุรกิจได้เร็วขึ้น ซึ่งผู้ประกอบการอาจจะต้องเลือกใช้กลยุทธ์การทำการตลาดที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับสภาพตลาด และกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่วางไว้ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจ นอกเหนือจากตัวสินค้าหรือบริการ ที่ผู้ประกอบการได้ศึกษามาแล้วว่าจะเปิดตลาดเจาะกลุ่มลูกค้าประเภทไหน สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การประชาสัมพันธ์และโปรโมชั่นที่จะนำมาเสนอลูกค้า
อันที่คิดว่าเหมาะสมกับแมวอะค่ะ มีเรียกว่าครบมีคุณค่าทางโภชนาการที่เขาต้องการนะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูอาหารพวก อาหารถุงที่ตาม Family ตามอะไรพวกนี้ขายครับ
อ๋อส่วนใหญ่ก็มาซื้อของให้สุนัขอะค่ะที่เลี้ยง
เป็นตัวเป็นอะไรมั่งคะอย่างเช่น
ก็จะเป็นอาหารแล้วก็จะมีเสื้อผ้าบ้าง แล้วก็พวกเครื่องประดับของเขาอะไรเงี้ยสร้อยคออะไรเงี้ย
ก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวยังไงก็ต้องแบ่งปัน มีอาหารสำหรับสุนัขเลย แล้วก็ บางมื้อก็เป็นอาหารที่เขาชอบเป็นตับอะไรพวกนี้
คอยสอนคอยดุเขาครับ บอกว่าทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ
พวกเพชรดีกรีอะไรพวกนี้ แล้วก็ ตับย่างอ่ะคลุกกับข้าว
ก็ไม่สูงค่ะ
ด้วยความนิยมสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และมีการดูแลสัตว์เลี้ยงข้างกายอย่างดี ส่งผลให้มีผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆออกมามากมาย มีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น แท็กซี่รับบริการพาน้องหมาน้องแมวไปหาหมอ มีการเปิดสปาให้น้องหมา คาเฟ่สำหรับแมวก็มีเพิ่มขึ้นหลายแห่ง รวมทั้งสระว่ายน้ำให้น้องหมา ซึ่งแต่ละธุรกิจมีความยากง่ายแตกต่างกันไป รวมถึงบริการ Delivery รถเคลื่อนที่ให้บริการอาบน้ำตัดขน จะให้บริการถึงบ้านลูกค้า แต่ธุรกิจนี้เริ่มต้นได้ยากหน่อย เนื่องจากต้นทุนที่สูง ต้องลงทุนซื้อรถซื้ออุปกรณ์ จึงมีคนให้บริการไม่มาก ส่วนธุรกิจที่ไปได้ดีก็คือ การขายสินค้าสัตว์เลี้ยงผ่าน Facebook Instagram ลงทุนไม่มาก แต่ตอบโจทย์เรื่องความสะดวกให้กับลูกค้า ในตลาดสัตว์เลี้ยงช่วงหลัง คนหันมาเลี้ยงแมวมากขึ้น เพราะดูแลง่าย แมวเหมาะกับการอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียม มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแมวมากขึ้น มีแฟนเพจเกี่ยวกับแมว มีคนติดตามมากมาย จนเกิดปรากฏการณ์แมวเซเลบริตี้ที่ไปรับเล่นละครออกงานอีเวนต์ทำให้คนรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแมวมากขึ้น จึงทำให้การเลี้ยงแมวกลายเป็นเทรนด์ที่มาแรงทำให้ราคาค่าตัวของน้องแมวมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสน แถมยังทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับน้องแมวขายดีไปด้วย อีเวนต์เกี่ยวกับน้องแมวได้รับความนิยมไม่แพ้บรรดาน้องหมา แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ การแข่งขันย่อมเข้มข้นขึ้นตามการเติบโตของธุรกิจ แต่ธุรกิจนี้ยังมีช่องและโอกาสให้กับผู้ที่มีใจรักและมีฝีมืออยู่เสมอ
I love her eyes and the way she holds me, and she loves me too. I know she told me her beauty is a pleasure to behold. It's true, I do it all for you. Her beauty is a pleasure to behold.